อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะเป็น อี พี แบ่งปันยามเย็น สี่ร้อย บาท สามองค์ หนึ่งพัน กันแล้วนะพี่นะอ่าฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยเนาะพี่เนาะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆยังคงเป็น ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ขาไม่ว่าจะเป็นโทรมาหรือทักไลน์มานะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาไลน์แม่บ้านชื่อรถค่ะพี่สระโอรอเรือสอเสือนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะนี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ขาเลิกงานเลิกงานยามเย็นเนาะพี่เนาะเข้ามารับชมแม่บ้านกันนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทนะคะพี่สามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ ไม่ว่าจะหนึ่งองค์สององค์หรือสามองค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะพี่นะอ่ะเรามาดูหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ขาหมายเลขที่หนึ่งเป็นนางพญานะคะพี่ขาเนื้อหาสีดำๆแบบนี้นะคะพี่พี่มีเม็ดมวลสารผุดขึ้นมานะพี่นะนี่นะคะพี่ เป็นนางพญาเนื้อหาสีดำค่ะพี่ขาเก่าๆนะ นี่นะคะ อ่าด้านหลังนะคะพี่ นางพญาเก่าสวยนะคะพี่ เนื้อหาสีดำค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาราคาแบ่งปันนะพี่นะสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้าอ่ะนี่เป็นนางพญาหมายเลขที่สองนะพี่นะหมายเลขที่สองค่ะพี่นางพญาเช่นกันพี่ชมเนื้อหานะพี่นะสององค์นี้แบบ อย่างเก่านะพี่ขาสำหรับองค์นี้เก่ามากองค์ที่แล้วก็เก่านะพี่นะ หมายเลขที่สองนะคะพี่ขาเป็นนางพญาค่ะพี่ เนื้อหานะพี่นะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นางพญาเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ อ่านี่นะคะ ราคาแบ่งปันนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพันจ้ะพี่จ๋าหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านทวนนะคะพี่ขาห่วงเชื่อมนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาห่วงเชื่อมนะคะพี่ นี่ค่ะใบหน้าใบตาคมชัดได้ประมาณนี้นะพี่นะ รายละเอียดเก่าสวยนะคะพี่ขาพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่พี่ ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์มาเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะ อ่านี่เป็นด้านหลังห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านทวนนะคะพี่นะนี่ค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะรับชมกันแล้วติดต่อเข้ามานะคะพี่ขาเรียกสายสายเรียกเข้าเข้ามาโทรเข้ามาสายด่วนเข้ามาเนาะพี่เนาะหมายเลขที่สี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ขา ปิดตาเนื้อทองผสมนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ นี่นะคะปิดตาเนื้อทองผสมเนื้อหานะพี่นะเก่าแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่ปิดตาเนื้อทองผสมนะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้าหมายเลขที่ห้าค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แขกนะคะพี่คะพระครูแขกปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะวัดบางปลาค่ะพี่ นี่นะคะเนื้อหานะพี่นะ เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยวัดบางปลานะคะพี่คะนี่ค่ะพี่ พระครูแขกนะคะเหรียญหลวงพ่อแขกวัดบางปลานะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆรายละเอียดยังคมชัดอยู่นะพี่นะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสภาพใช้ค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้า หมายเลขที่หกนะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขาวัดธรรมศาลานะพี่นะ นี่นะพี่นะหลวงพ่อน้อยค่ะพี่พี่ นี่นะคะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยค่ะ นี่นะคะ ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่นี่นะพี่นะ อ่าราคาแบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้นะพี่นะ อ่ะรายละเอียดนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้ค่ะพี่ นี่นะคะหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้ค่ะ นี่นะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้ะ หมายเลขที่แปดนะพี่นะ แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์นะพี่นะนี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะพี่นะ พ่อพริ้งวัดโบสถ์นะคะพี่ขาเนื้อหารายละเอียดพี่ชมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ มีชื่อหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูนะคะพี่ขามาแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ราเหรียญเก่าๆแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ หมายเลขเก้านะคะพี่ขาเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขาสำหรับเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆสภาพใช้กันไปเลยค่ะ นี่นะ อ่ะเก่าสวยนะคะพี่ขา ด้านหลังของเหรียญนะพี่พี่ชมนี่นะคะพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆร่องรอยห่วงเชื่อมได้ประมาณนี้นะพี่นะ อ่ะเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา ราคาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้ค่ะพี่ หมายเลขที่สิบค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ขาพ่อจาดห่วงเชื่อมนะพี่นะอ่ะพี่ชมรายละเอียดความเก่าของพ่อจาดนะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจาดห่วงเชื่อมนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้กันไปเลยค่ะพี่ นี่นะคะพ่อจาดห่วงเชื่อมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อจาดห่วงเชื่อมค่ะพี่ขาเก่าสวยสี่ร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่ขานี่พี่เป็นเหรียญเอ่อ <coughs> หลวงพ่อเพิ่มนะคะพี่ขา วัดป้อมแก้วนะพี่นะนี่เป็นรายละเอียดจากเจ้าของนะคะพี่มีชื่อหลวงพ่อเพิ่มนะพี่นะเป็นเหรียญลงยานะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่วัดป้อมแก้วค่ะพี่ขาจังหวัดอยุธยานะพี่นะ เป็นเหรียญลงยานะคะพี่ขาสวยงามนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะพี่นะ สภาพนี่สวยงามนะคะพี่ขารายละเอียดคมชัดนะพี่นะเป็นเหรียญลงยาค่ะพี่สวยงามเลยนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญนี้ นี่ค่ะด้านหลังนะพี่นะสภาพยังสวยสมบูรณ์ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะคะพี่ขาจังหวัดอยุธยาค่ะพี่รายละเอียดสวยงามนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้นะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามานะพี่นะเลิกงานยามเย็นเนาะพี่เนาะกลับมาบ้านรับชมแม่บ้านเพลินๆนะคะพี่ขาอ่ะหมายเลขสิบสองนะพี่นะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่พี่ เนื้อหาเก่าๆกรมหลวงชุมพรเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ เลิกงานยามเย็นมาเนาะพี่เนาะอ่าพักผ่อนนะคะพี่ขารับชมแม่บ้านเพลินๆเนาะพี่เนาะ สนใจกดโทรศัพท์กันเข้ามานะคะพี่ขาแบ่งปันยามเย็นเนาะพี่เนาะสี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขา สามารถติดต่อกันเข้ามานะพี่นะสะดวกเป็นปลายทางโทรมาได้เลยจ้ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะพี่นะ อ่ะ เอ่อแอดไลน์เป็นเข้ามานะคะพี่ขาสำหรับพี่ๆที่ต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะ นี่เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ขาเก่าๆเนื้อหาเก่าสวยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้ะหมายเลขสิบสามนะพี่นะนี่ค่ะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่ค่ะพี่ขาปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ เนื้อหานี่เก่าสวยเลยค่ะพี่สำหรับเนื้อว่านองค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่ นี่นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขานี่ค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะยี่สิบสี่นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันนะพี่นะองค์นี้มีร่องรอยการปิดทองนะคะพี่ขานี่ค่ะ เก่าๆเนาะพี่เนาะเก่าๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังมีแร่โรยเยอะนะพี่นะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขาหลังโรยแร่นะคะพี่ เนื้อหาความเก่าองค์นี้มีร่องรอยการปิดทองนะคะพี่ขาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน จ้าหมายเลขสิบห้าเป็นพระวัดพลับนะพี่นี่ค่ะ พระวัดพลับนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะ เก่าสวยนะคะพี่นะ นี่ค่ะ รายละเอียดเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่พลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะ ยังไงโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะอ่านี่เป็นพระวัดพับสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาหมายเลขสิบหกค่ะพี่นี่เลยค่ะสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อตัดนะคะพี่ขาวัดชายนารุ่นแรกนะพี่นะ หลวงพ่อตัดวัดชายนานะคะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อตัดวัดชายนาค่ะพี่ขาเป็นเหรียญรุ่นแรกสภาพแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยค่ะ ปีหนึ่งสี่ สิบห้ากุมภาหนึ่งแปดนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ใช่หนึ่งสี่แม่บ้านพูดผิดนะพี่นะ นี่นะคะมีบอกบนเหรียญนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อตัดนะพี่นะวัดชายนาค่ะพี่ เป็นเหรียญเอ่อปีหนึ่งแปดนะคะพี่ขารายละเอียดประมาณนี้ค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะหมายเลขสิบเจ็ดพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา <coughs> นี่ค่ะพี่พี่ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ อ่านี่เลยค่ะพี่ขา พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่พี่ นี่ค่ะ รายละเอียดเนื้อหาความเก่านะคะพี่ขานี่นะพี่นะมีร่องรอยการลานนะคะพี่ขาตรงนี้นะพี่นะต้องแจ้งก่อนค่ะพี่ นี่ค่ะเดี๋ยวดูด้านหน้าว่าลานไหมนะพี่นะ ด้านหน้าไม่มีร่องรอยนะคะพี่ขามีแค่ด้านหลังนะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้าหมายเลขสิบแปดนะพี่นะเป็นขุนแผนเก่าๆค่ะพี่ด้านหลังเหมือนเป็นบุ๋มเข้าไปแบบนี้นะพี่นะอ่ะขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผนเนื้อผงนะพี่นะ นี่ค่ะพี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ขุนแผนเนื้อผงนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะ นี่ค่ะพี่รายละเอียดเก่าๆแบบนี้นะคะ <coughs> เนื้อหาด้านหลังนะพี่ มันเป็นรอยบุบเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผนเนื้อผงเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะเก่าสวยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะสิบเก้านะพี่นะนี่ค่ะเป็นปู่ทวดกลักไม้ขีดหลังสถูปนะพี่นะ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะคะพี่ขาพี่ชมรายละเอียดความเก่านะพี่นะ องค์ปู่ทวดนะคะพี่ขาเป็นปู่ทวดกลักไม้ขีดนะพี่นะ เน้นย้ำว่าวันนี้นะคะพี่ขารอบเย็นเนาะพี่เนาะ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน กันไปเลยจ้า ราคาแบ่งปันเนาะพี่เนาะเลิกงานยามเย็นมาค่ะพี่ขา รับชมแม่บ้านไปเพลินๆเนาะพี่เนาะนี่นะคะ อ่าสนใจกดโทรศัพท์ต่อสายกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ เหรียญเอ้ยหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะพี่นะเก่าสวยแบบนี้ค่ะ เนื้อหาเนาะพี่เนาะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เก่าสวยมากค่ะพี่ขาปู่ทวดกลักไม่ขีดสี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือนะพี่นะพศสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพี่เหรียญเก่าๆค่ะพี่จ๋านี่เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะพี่นะ สภาพใช้เลยค่ะพี่หลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือสองสี่เจ็ดศูนย์นะพี่นะ สภาพนี้ผ่านการใช้งานมานะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อ่าสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้านี่ค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่นะร่องรอยหักด้านบนนะคะพี่ขามีร่องรอยหักใต้ฐานมีการตอกโค้ดชัดๆนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะเก่าสวยร่องรอยความเก่าออกมาตามซอกตามหลืบนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่พี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะ ยี่สิบสองนี่เลยค่ะเหรียญหลวงพ่อคงปีสองสามนะคะพี่ขาพ่อคงวัดเขากลิ้งนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาวัดเขากลิ้งนะพี่นะ เป็นเหรียญปีสองสามค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งนะคะพี่ขา เหรียญปีสองสามเก่าสภาพใช้ค่ะพี่ นี่นะคะพี่ขา นี่ค่ะแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ขาหมายเลขยี่สิบสามนี่พี่เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่นะเบี้ยแก้เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ามีการถักเชือกแล้วก็มีคราบแดงๆนะคะพี่ นี่นะคะพี่ขาเป็นคราบแดงๆมาแบบนี้นะพี่นะ เบี้ยแก้นะคะพี่ขาเป็นการถักเชือกไว้ค่ะพี่ นี่นะ เก่าสวยแบบนี้ค่ะ ราคาแบ่งปันนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขาสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะพี่ <coughs> นี่ค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะ เหรียญรูประฆังนะคะพี่ขาหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะพี่นะ นี่ค่ะมีพศบอกเป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาเหรียญก้นกระปุกกระป๋องเนาะพี่เนาะแบบนี้ นี่นะคะอ่าพลิกไปทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อแม่บ้านมาค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่ นี่ค่ะ เก่าเลยนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะ พระอาจารย์ฟั่นพร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่ นี่ค่ะ อ่านี่ค่ะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะพี่ขา เก่าสวยเลยค่ะพี่สำหรับพระอาจารย์ฟั่นนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้า ยี่สิบหกนะพี่นะนี่ค่ะเป็นเตารีดปู่ทวดด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะพี่ขา อ่ะคมชัดสวยนะพี่นะสำหรับเตารีดปู่ทวดมีร่องรอยการถลอกผิวเปิดนะคะพี่ขา เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่นี่เลยค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเตารีดปู่ทวดนะพี่นะ รายละเอียดเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้า สามองค์หนึ่งพันนะพี่นะอ่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตาเก่าๆนะพี่นะ นี่เลยค่ะ ปิดตาเก่าหลังนูนนะพี่นะเก่าสวยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่ขามีร่องรอยการปิดทองนะพี่นะ อ่าองค์นี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาพระปิดตาเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันจ้า อ่ะหมายเลขเอ่อยี่สิบแปดนะพี่นะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขานี่ค่ะพี่มีร่องรอยการบิ่นนะจ๊ะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนว่าบิ่นเนาะพี่เนาะ อ่ะสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆนะพี่ นี่เลยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาเป็นพิมพ์เส้นได้นะพี่นะ เนื้อหานี่เก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ผุๆนะคะพี่ขาเนื้อหาบิ่นด้านบนนะพี่นะต้องแจ้งก่อนว่าบิ่นค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ นี่ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบแปดนะคะพี่ขาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่ะยี่สิบเก้าค่ะพี่ <coughs> สมเด็จเก่าเช่นกันนะพี่นะนี่ค่ะวันนี้มีมีมาพี่รับชมกันหลายองค์นะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่นะ สนใจติดต่อกันมานะคะพี่ นี่นะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเหมือนมีร่องรอยการร้าวนะพี่นะการลานนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นเกศทะลุซุ้มนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่ขาเหมือนเขาติดกาวไว้นะพี่นะนี่ค่ะพี่อ่าแม่บ้านก็เพิ่งเห็นนะคะพี่ขารับชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่เนาะเหมือนมีร่องรอยการหักแล้วก็ติดกาวไว้นะพี่นะสำหรับองค์นี้ค่ะต้องแจ้งก่อนนะพี่นะมีร่องรอยนะคะพี่ขาแม่บ้านก็เพิ่งเห็นค่ะพี่แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะหมายเลขสามสิบเป็นสมเด็จวัดเกตนะพี่นะ วัดเกตเก่าๆนะคะ นี่ค่ะ สมเด็จวัดเกตนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆนะ นี่นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยนะพี่นะโอ้ มีเสน่ห์มากเลยค่ะพี่สำหรับองค์นี้นะพี่นะมองแล้วแบบ สวยงามมาพี่จ๋า นี่นะคะ นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาสมเด็จวัดเกตนะพี่นะ อ่าเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่หมายเลขสามสิบแบ่งปันเลยค่ะพี่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามสิบเอ็ดค่ะพี่นี่ค่ะ อ่านี่เลยนะคะพี่พี่สามสิบเอ็ดค่ะ <coughs> นี่ค่ะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาเป็นสามสิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขาเนื้อหาได้ประมาณนี้เลยนะพี่ สมเด็จเก่าๆหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะพี่ขา เก่าสวยเลยนะพี่นะ <coughs> ด้านข้างนะคะพี่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังฝั่งนี้นะพี่นะเป็นแบบนี้นะพี่จ๋าแม่บ้านไม่ได้ปิดบังเนาะพี่เนาะ อ่าแตกคือแตกบิ่นคือบิ่นนะคะพี่ ไม่มีการปิดบังนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยค่ะแบ่งปันเลยนะคะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะอ้าวหมายเลขสามสิบสองนะพี่นะนี่ค่ะ สามสิบสองนะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าเนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ นี่ค่ะพี่ขาเก่าแบบนี้นะ มองที่แรกเหมือนไม่มีอะไรนะพี่นะ พอส่องกล้องเข้าไปพี่ดูรายละเอียดนะพี่นะ นี่ค่ะพี่มีการแตกลายงาเก่าสวยค่ะพี่ขา รายละเอียดสวยงามนะคะพี่อ่าเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันไปเลยจ้ะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขสามสิบสองนะคะพี่ขานี่ค่ะ สามสิบสองนะคะพี่ๆนี่นะคะ อืมเก่าสวยเลยค่ะพี่ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้านี่นะคะหมายเลขสามสิบสามค่ะพี่อ่ะชมองค์นี้นะพี่นะ สวยงามนะคะพี่เดี๋ยวดูดูดูในกล้องนะคะพี่ขาเวลาลงกล้อง นี่ค่ะพี่ เก่าสวยไม่แพ้กันเลยนะคะพี่นะ นี่นะคะเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ หมายเลขสามสิบสามนะคะพี่ขา นี่นะคะพลิกไม่ทันหันไวยังไงกราบขอโทษขออภัยค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ นี่ค่ะเลิกงานยามเย็นเนาะพี่เนาะอ่ามาพบกับแม่บ้านนะคะพี่ขาแบ่งปันยามเย็นเนาะพี่เนาะ อ่านี่นะคะ สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้านี่ค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทค่ะเก่าสวยแบบนี้นะพี่นะนี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสามค่ะพี่อ่ะสามสิบสี่นะคะพี่นี่เลยค่ะ สามสิบสี่นะคะพี่ขาประมาณนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหาได้ประมาณนี้นะพี่นะ อ่าเก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะ อ่านี่เลยค่ะพี่ นี่นะคะอ่ะแบ่งปันนะคะพี่ขาสามสิบสี่ สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามสิบสี่นะคะพี่ขาสำหรับองค์นี้อ่ะสามสิบห้าค่ะพี่เป็นวัดเกตอีกองค์นะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหานะพี่นะหมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่พี่ นี่นะคะ หมายเลขสามสิบห้านะคะพี่ราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขามีร่องรอยการบิ่นนะจ๊ะพี่นะแม่บ้านต้องแจ้งก่อนว่ามีการบิ่นการกระเทาะนะคะพี่ อ่านี่นะคะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบห้านะคะพี่นะ นี่ค่ะประมาณนี้เลยนะพี่นะเนื้อหานะคะพี่ สามสิบห้านะคะพี่ขาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้ะสามองค์ หนึ่งพันนะคะพี่ขาอ่ะหมายเลขสามสิบหกนะพี่นะ นี่เลยค่ะสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบหกนะคะพี่พี่ อ่ะองค์นี้นะพี่นะ เก่าสวยจริงๆค่ะพี่ขา สี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆสำหรับสมเด็จเก่าองค์นี้ค่ะ สามองค์หนึ่งพันนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะเช่นเคยนะคะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะเอ่อ พบกันยามเย็นแบบนี้นะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันนะคะพี่ถูกใจองค์ไหนนะคะพี่ขาต่อสายกันเข้ามานะพี่นะหรือจะเป็นเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะพี่สระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ขาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามานะคะพี่ขาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะพี่นะอ่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ขาขอเน้นย้ำว่าสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งองค์สององค์สามองค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่ขาสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่วันนี้นะคะรบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า